สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ และสวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ส่งท้ายก่อนนอนนะครับ กับคำถามถามว่า คุณจะโชคดี จากเรื่องอะไรบ้าง สี่เรื่องของความโชคดี ที่จะเกิดกับคุณ เอาละครับ เราจะมาเปิดไพ่สี่ใบนะ แบบแรนดอมนะ ความโชคดีของคุณคืออะไรบ้าง สี่ใบ สี่เรื่องของความโชคดีนะครับ ใบที่หนึ่ง อ่า ใบนี้ คุณจะมีโชคจากการเดินทาง อ่า โชคจากการเดินทางนะครับ เดินทางไปไหนมาไหน ขอให้มีความโชคดี มีฤกษ์มีชัยนะครับ โอเค เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการเดินทางนะ เดินทางปลอดภัย เดินทางโชคดี เรื่องที่สอง อ่า สิ่งที่มันไม่สมหวัง ก็จะสมหวัง นะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เรื่องร้ายๆที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่ามันเฟล คุณรู้สึกว่าไม่ดี เอาละ ในวันต่อไป ในวันรุ่งขึ้น สิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณคือ คุณสามารถตัดใจจากสิ่งนั้นได้ คุณจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่เหลืออยู่ อ่า หากคนบางคนที่กำลังซึมเศร้ากำลัง คิดน้อยใจหรือผิดหวังจากบางสิ่งบางอย่าง เรื่องนี้ ที่เกิดขึ้น ห้าถ้วย คุณจะโชคดีที่สามารถหลุดออกจากตรงนี้ได้ อ่า แล้วสามารถ ก้าวเดินต่อไปได้ อย่างสวยงาม อ่า ตัดใจได้นั่นเอง เรื่องที่สาม อ่า เห็นไหม เป็นเรื่องของการตัดสินใจ อ่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข่าวดีที่จะเกิดขึ้น สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นลำดับที่สาม ใบที่สามนี้บ่งบอกว่า เรื่องของการตัดสินใจ ถ้าคุณมีเหตุต้องตัดสินใจ สิ่งสิ่งนั้น จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ อ่า คุณได้คิดได้ลงมือทำด้วยตัวเอง มีความมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันเลือก มันจะต้องเป็นดีที่สุดของวันวันนี้ โอเคนะ ต่อไป สุดท้าย สุดท้าย เอาแหละ สำหรับคนที่เคยผิดหวัง คนที่เคยอกหักเสียใจ ผิดนัดผิดเวลา อ่า ไม่อยู่ไม่ถูกที่อยู่ผิดเวลา โอเค สิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อ่า คุณจะหมด เขาเรียกว่าอะไรนะ หมดเคราะห์กรรม ใครที่ทำให้คุณเจ็บใจ เจ็บช้ำน้ำใจ อกหักผิดหวัง สิ่งสิ่งนั้นจะหมดไปจากคุณ นะครับ โอเค สี่เรื่องของความโชคดี ที่กำลังจะเกิดขึ้น อ่า ไม่ว่าจะอกหักผิดหวังเสียใจไม่มีแล้ว เรื่องของการตัดสินใจ อ่า สิ่งที่ตัดสินใจนั่นคือสิ่งที่ถูก สิ่งที่คุณคิดแล้วว่า ถูกต้อง ไม่ต้องไปแคร์ใครเลย สิ่งที่คุณคิดคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เวลาที่คุณตัดสินใจนั้น มันจะเป็นเรื่องดี อกหักผิดหวังเสียใจ move on ได้ นี่ การเดินทาง คุณมาถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิต แล้วคุณก็จะตระหนัก รู้และเข้าใจว่า อ๋อ ชีวิตมันคือความเป็นไปแบบนั้นแหละ เดี๋ยวมันก็วนเข้ามา เดี๋ยวมันก็วนออกไป มันมีขึ้น มันมีลง มันมีแน่ มี มันมีแน่นอนและความไม่แน่นอน สิ่งที่คุณจะคิดได้ The World อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นะ กดไตรลักษณ์นี้ จำให้ขึ้นใจในชีวิตทุกคนล้วนแล้วแต่ ต้องมีสิ่งนี้ ดังนั้นนะครับ สรุปนะครับ เหตุการณ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สี่ เหตุการณ์ เรื่องของการเดินทางในชีวิต ชีวิตที่ผ่านประสบการณ์การเดินทางมาแล้ว คุณจะรู้และเข้าใจ สิ่งที่ผิดหวัง มันจะไม่ผิดหวัง คุณจะ move on ได้ คุณจะหาหนทางของตัวเองได้ การตัดสินใจ การตัดสินใจที่เด็ดขาดแน่วแน่จะนำผลดีมาให้คุณ นำโชคลาภมาให้คุณ สามดาบปักหัวใจ ใครที่เคยรังแกคุณทำร้ายจิตใจคุณ คุณจะมีโอกาสได้พบเจอสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะครับ คลิปนี้เป็นพลังบวกนะ ขอให้สิ่งเลวร้ายทั้งหมดทั้งปวง จงหายไปกับ วันเวลาอันมืดมิด นะ ขอให้หมดไปตามสายลมแห่งกาลเวลาที่มันพัดไปแล้ว ไม่ต้องหวนกลับคืนมา สิ่งใหม่ๆมาพร้อมกับ วันรุ่งขึ้นรุ่งอรุณแห่งแสงสว่าง สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้โชคนั้นอยู่กับคุณตลอดไปนะครับ ขอบคุณนะครับ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ